พี่ผมเองครับ Archy พี่อยากรู้เรื่องอะไรกับเขาไหมพี่ถามผมมาได้เลยเดี๋ยวผมเล่า
คนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
อืม
บอกเลย
เอาจริงๆฉันทำแต่ดีมีแดนเซอร์ข้างหลังสิบคนเป็นผู้หญิง
โหสิบคนเลยเหรอโปรดิวเซอร์ว่าไงอะคะสิบคน
เป็นแดน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ MakeFriends กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราได้แขกรับเชิญสุดพิเศษ เจ้าของท่อนฮิตอย่างเธอก็รู้ว่าแถวนี้มันอันตราย Tobii จากค่าย Def Jam Recording Thailand ค่ะ
นี่มีคอนมีอุปกรณ์
เข้าสู่เพลงคอนเซปต์นะคะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
Tobii
น้องชื่อ
Tobii
ชอบทำท่า
อย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ท่านี้คือ
ท่านี่คือยิงปิ้ว
เออน่ารักน่ารัก
ค่ะอยากให้ Tobii แนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะ
ๆโอเคสวัสดีครับผม Tobii จากค่าย Def Jam Thailand ครับผม
ก่อนอื่นเลยก็อยากรู้ว่า Tobii เนี่ยเข้ามาเป็นศิลปินได้ยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อืมมันเริ่มจากที่ผมก็ทำเพลงอยู่แล้วใช่ไหมครับตั้งแต่สี่ห้าปีที่แล้วแล้วก็มีพี่พานิช เป็นพี่นามครับหน้าที่อะไรนะครับ
Head Artist อะไรพวกตัวที่แบบคอย scout ศิลปินเข้ามา ดูภาพลักษณ์ศิลปินใด
ใช่ครับพี่เขาก็ติดต่อผมมาแล้วก็แล้วก็มาคุยกันเรื่องเดียวนู่นนี่นั่นผมก็รู้สึกว่าโอเคก็เลยเซ็นกับค่าย Def Jam Thailand ครับผม
ได้ข่าวว่าเพิ่งมีผลงานเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Sexy Girl
Let me show you how to love เธอก็รู้ฉันคิดอะไร
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าที่มาของเพลงนี้เป็นยังไง แล้วก็มี inspiration จากอะไรคะ
เพลง Sexy Girl ผมเริ่มเขียนตั้งแต่ช่วงที่ผมออกไปเที่ยวบ่อยๆแล้วก็ผมก็ไปเจอ Sexy Girl ท่านหนึ่งอยู่ที่ Night Club ใช่ไหมครับแล้ววันนั้นผมก็มองมองกันแล้วก็ vibe กันอะไรประมาณเนี้ยผมก็รู้สึกว่าอยากจะเอาเขามาใส่ในเพลงรู้สึกว่าเหมาะดีครับ
และอยากทราบถึงความแตกต่างระหว่างเพลงแถวนี้มันอันตรายกับเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Sexy Girl หน่อยค่ะว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าความแตกต่างน่าจะอยู่ตรงแนวเพลงมากเพราะว่าแถวนี้อันตรายเป็น Afro อาร์ แอนด์ บี ใช่ไหมครับเพลง Sexy Girl จะเป็น อาร์ แอนด์ บี ยุค สองพัน ครับผมน่าจะแตกต่างกันตรงนี้
ถ้าพูดถึงคำว่าแบบ sexy girl ในมุมมองของ Tobii เนี่ย Tobii คิดว่า sexy girl ในมุมมองของ Tobii เนี่ยเป็นยังไง
อืมเพลง Sexy Girl จริงๆเขียนสำหรับผู้หญิงทุกคนเลยทุกคนเลยที่จะเป็นแบบ
อ่า
Sexy Nerd หรือจะเป็นแบบไม่รู้จะเป็นเป็นประมาณไหนก็เซ็กซี่กันได้ทุกคนเลยในแนวของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับพี่
ๆแล้วชอบแบบไหนคะ
ชอบใช่
อื
เออ
ม เอาจริงๆได้หมดถ้าไว้ตรงกันถ้าตอนนี้นะ
แล้วสมมุติว่าถ้า Tobii เนี่ยเจอ sexy girl ใช่ไหมในแบบที่ตรงสเปคของ Tobii เนี่ย Tobii จะแบบ show you how to love ยังไงในแบบฉบับของ Tobii
จะไม่พูดอะไรนะแค่แบบ
อ๋อ เห็นว่าแนวเพลงส่วนใหญ่ของ Tobii เนี่ยจะเป็น อาร์ แอนด์ บี Hip Hop แล้วก็แบบ
ครับผม
Trap Soul อะไรแบบนี้
ใช่ครับ
เอ่อก็เลยอยากถามว่าช่วงนี้เนี่ยมีแนวเพลงไหนที่สนใจหรือว่าแบบอยากทำในอนาคตไหมแบบแนวเพลงอื่นๆอะไรแบบ
มีครับมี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 แนวเพลง Amapiano ไม่รู้พี่เคยได้ยินปะ Amapiano จะเป็นคล้ายๆ Afro ผสม House ใช่ครับแล้วก็ House ด้วยแล้วผมน่าจะกลับมาทำ Afro อีกสักเพลงหนึ่งแล้วก็กลับมาทำ Trap Soul เพราะว่าผมคิดถึงผมคนเก่าอยู่นิดนึงนะช่วงนั้นก็เลยน่าจะกลับไปทำอะไรเก่าๆใช่ครับ
เออ แล้วมีแบบศิลปินที่อยากจะร่วมงานด้วยไหมคะ
โอ้
แบบ
good question
คนนี้แหละ top สามขอ top สาม
ในไทยหรือว่าต่างประเทศครับ
ได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
อย่างแรกแล้วก็ไอดอลผมเลย Chris Brown
อืม
Drake
อ่าฮะ
Drake แล้วก็ Bryson Tiller ก็ได้ครับ top สามผมตอนนี้นะ
แล้วถ้าเป็นศิลปินไทย
ในค่ายเดียวกันก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
Archy
อ่า
น้องปันน้องปัน
อุ้ย
แล้วก็พี่วีพี่วีสามคน
แนวเพลงแบบไหนถ้าสมมติว่าเราแบบในค่ายเดียวกันเราจะผสมยังไง
น่าจะเล่าถึงสาวๆเหมือนเดิมแล้ว
ว้าย
ทุกเพลงจะเกี่ยวกับสาว
ว้าย
ใช่ครับจะหมกมุ่นนิดหน่อย
อ๋อ
ๆ
โอ้ลูกคุณหนูมาเจอกับ
คอนเซปต์
sexy girl เราเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอวัยวะไหนที่ Tobii คิดว่าแบบมีเสน่ห์ที่สุดในร่างกายของ Tobii ค่ะ
body ผมนะครับ
ใช่ใช่
น่าจะเป็นเข็มขัดแต่ว่าไม่ได้ใส่มาวันนี้
เดี๋ยวนะ
น่าจะเป็นเข็มขัดแต่ไม่ไม่ได้ใส่มาวันนี้ชอบชอบกางเกงตัวนี้มากครับ
ต่อมาค่ะคืออยากให้ Tobii เนี่ยนิยามตัวเองในสามคำที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้จัก Tobii มากขึ้น
Sexy Lover Boy Sexy Lover Boy
เย้เลิศเลิศเลิศต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้ Tobii เนี่ยลองเล่นเกมของเรากันบ้าง
มาเลยมาเลย
กับช่วง Make Fun ค่ะ
สำหรับกติกาในช่วง Make Fun เราจะให้ Tobii เนี่ยสุ่มหยิบกระดาษในกล่องที่จะมีชื่อศิลปินที่ Tobii เนี่ยเคยร่วมงานด้วย โดยจะให้พูดความในใจหรืออยากจะบอกอะไรกับคนนั้น
เริ่มแทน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 ใครเอ่ย
พี่ผมเองครับ Archy
โอเค
ไม่ได้เจอนานเลยเพิ่งเจอเมื่อวาน
เอ้ยเพิ่งพูดไปเมื่อ
พี่อยากรู้เรื่องอะไรกับเขาไหมพี่ถามผมมาได้เลยเดี๋ยวผมเล่าอ๋อจริงๆพี่ผมก็เป็นคนดีนะเป็นคนดีมาก
อ่า เออโอเคโอเคโอเค
ทำเพลงก็เก่ง
เออ
ขยัน
หรืออยากจะแฉ
อี
มีอะไรเป็นห่วงเขาไหมหรืออะไร
อะไร
กลัวว่าเขาจะเป็นคนเจ้าชู้ครับเพราะว่าเขาดูรักแฟนมากอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อทำไมเราดูแบบ
ไม่รักพี่ผมรักรักรักพี่รักรัก
เออโอเคโอเคอีกคนหนึ่ง
อ่ะง่ายๆเลยอันแรกเลยอ้าวน้องพัน
นะเอาเพิ่งพูดไปเหมือนกัน
เริ่มตรงไหนดีน่ะน้อง
ประทับใจอะไรในตัวปันบ้าง
รู้สึกว่าน้องเก่งมากมามาได้ไกลมากๆเลยเพราะว่าผมก็รู้จักน้องตั้งแต่ช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไรรุ่นบุกเบิกอะไรอย่างงี้ประมาณประมาณนั้นป่ะพี่
อืมอืม
อืม
ตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่น้องแบบยัง independent อยู่รู้สึกว่าน้องมาไกลมากเก่งมาก
แล้วเราแบบว่ามีเพลงที่แบบชอบของปันไหม ที่แบบว่า
มีแต่ส่วนมากจะเป็นเพลงเก่าๆที่ผมชอบครับพวกเพลงแนว
อ่า
อาร์ แอนด์ บี ที่ผมทำกับน้องด้วยที่เป็นช่วง mixtape อะไรช่วงนั้นใช่ใช่ครับ
อ๋อ อืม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  โอเคเดี๋ยวแฟนๆก็คอมเมนต์มานะว่าอยากจะเจอคู่นี้กันอีกหรือเปล่าอ่ะ นั่นก็คือ
อ้าวน้องเกดน้องเกดน้องเกดนางเอก
อ่า
เอ็มวี Sexy Girl รู้สึกว่าน้อง
เย้
Energy เยอะมากๆ เก่งมากๆครับ เพราะว่าวันถ่าย เอ็ม วี ก็ถ่ายตั้งแต่สามทุ่มถึงถึงเช้าเลย
อ่าฮะ
น้อง Energy ก็ไม่ลดเลย
ทำไมถึงต้องเป็นเกดคะที่เป็นนางเอก เอ็ม วี ของเรา
เลือกเองแล้วก็
อ่า
ทีมงานด้วยครับแต่ผมรู้สึกว่าโอเคแล้วแหละ
เออ
รู้สึกดีแล้วแหละที่เลือกน้องมา เพราะว่ารู้สึกว่าน้องเล่นบท Sexy Girl ได้ดีมากๆ
อ๋อ
Perfect
ทำไมถึงน้องเกดถึงไปอยู่ในเพลงเป็น list ของนางเอก เอ็ม วี ของ Tobii ได้
น้องน่ารักครับ น้องน่ารัก น้องสวย
เออ
เป็นสเปคหรือเปล่าคะเป็นสเปคหรือเปล่า
อืม แฟนเขาเป็นนักบอลนะผมไม่ค่อยอยากพูด
อ๋อโอเค
พี่ผมเอง Nice ซี เอ็น เอ็กซ์
เออ
ผมรู้จักคนนี้ตั้งแต่ผมอยู่ที่ต่างจังหวัด ตอนแรกผมอยู่ที่ต่างจังหวัดตอนช่วงทำเพลงใหม่ๆ
เออ
แล้วก็จะมีไปไปทัวร์เป็นแบบงานแบบแนว trap hip hop trap ที่สารคาม แล้วพี่พี่แกก็มีทัวร์วันนั้นพอดี ร้านอยู่ข้างๆกันเลย ก็เลยได้รู้จักกันตั้งแต่วันนั้นเลย
อืม
แล้วเขาก็ชวนผมมากรุงเทพ
อ่าฮะ
ผมก็มามาแคมป์บ้านเขาประมาณเดือนหนึ่งได้เลย
อ่า
มีพวกพี่แกอยู่เป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยก็ได้ได้เรียนรู้การทำเพลงมากขึ้น
อ่าฮะ เจอกันบ่อยไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ครับ น่าจะพี่ก็น่าจะยุ่งๆอยู่
ฝากถึงได้
ไม่น่าจะมีอะไรมากครับ but shout out to my broski
เออ แทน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 
Aaron Boy ตอนนั้นเขามีแฟนเนาะพูดเยอะไม่ได้เออ
อุ้ยอุ้ย
เป็นคู่คู่ buddy ว่าเขาเรียกอะไรไปเราไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยพี่
อ่าอ่าอ่า
ชอบไปด้วยกันช่วงหนึ่งไปเที่ยวบ่อยมากเลย รู้สึกว่าเป็นคนที่นิสัยดีมากๆ แต่เดาไม่ถูกเพราะเขาเป็นเจมีไนน์เขาจะแบบวันนี้ introvert พรุ่งนี้จะเป็น extrovert อะไรเงี้ยแต่รวมๆแล้วเขาผมชอบนิสัยเขามากครับ รู้สึกว่าไปกันได้
เจอกันบ่อยไหมคะช่วงนี้
ไม่บ่อยครับทั้งๆที่พักอยู่ที่เดียวกัน
ไม่บ่อย ฝากบอกได้เออ
อยากจะบอกว่าว่างๆเดี๋ยวทำ อี พี คู่กัน
ฝากบอกได้ นะ
เย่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 
คนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดบอกเลย
อือฮึ เอาจริงๆฉันเพิ่งจะเป็นดี แกชนี้ รู้สึกว่าถ้าผู้หญิงในไทยที่ทำเพลง
อืม
รู้สึกว่าน้องเก่งมากๆ เพราะว่าเป็น น้องหรือเปล่าหรือว่ารุ่นเดียวกันวะผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าเก่งมากเพราะว่าทำเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี การเรียงคำหรือว่าการเขียนเพลง การเลือก beat ของเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีมากเลย ก็เลยรู้สึกว่าต้องมีเพลงด้วยกันละ ก็เลยมาทำแถวนี้อันตราย acoustic version ก่อน
รู้ว่าแถวนี้มันอันตรายฉันอยากจะรู้เธอมาจากไหน
แต่ว่าจะมีอะไรต่อไปก็
น่าติดตา
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันใช่ครับ
ม เออเราแต่ว่าเพลงแถวนี้มันอันตรายอะไรเงี้ยเราตั้งใจที่จะแบบเลือกน้องเลยปะ
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าต้องเป็นเขาแล้วล่ะ
เราลองร้องสำเนียงก็ได้ไหมแบบเพลงแถวนี้มันอันตราย
Take off your black shirt ฉันก็แค่เดิน
สุดท้ายเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญพิเศษ เดี๋ยวให้เดินเข้ามา ขอเชิญ ไม่มี เราเล่นไม่ จะให้พูดถึงคุณ Tobii ค่ะ เออหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหน่อย
ไม่มีอะไร
Tobii
ครับผม
เอออยากพูดถึงตัวเองหน่อย
อ่าเริ่มตรงไหนดีครับ
ตัวเองไหมคะหรือว่าอีกภาพในอนาคตในอีกห้าปีเนี่ย
เออ
มองว่าตัวเองจะเป็นยังไงมีผลงานอะไรบ้างเนี่ย
จริงจริง
อยากเห็นตัวเอง โซเอาอารีนาใหญ่ๆ แล้วก็
ต้องมีหนึ่งคนในนี้ไปดูแน่นอน
แน่นอน
แล้วก็มีแดนเซอร์ข้างหลัง สิบ คนเป็นผู้หญิง
โหสิบคนเลยเหรอ
เป็นแดนเซอร์หมดเลยใช่ครับ
ว่าโปรดิวเซอร์ว่าอะไรอะคะทุกคน
แล้วก็อยากได้ยินสาวๆกรี๊ดแบบทั้งฮอลล์
สาวสาวๆด้วยงั้น arena นั้นก็จะต้องเป็นสาวๆแล้วแหละ
ใช่ครับสาวๆ sexy girl ทั้งหลาย
เอออ่ะเรามีอะไรอยากจะเล่าในเรื่องของตัวเอง part การทำเพลงก็ได้นะ หลายหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า part การทำเพลงของเรามันแบบมันเครียดหรือเปล่า
มันผ่านอะไรมาบ้าง
มันเริ่มเครียดตอนที่รู้สึกว่าต้องต้องเขียนเพลงไทยมากขึ้น เพราะว่ามันยากสำหรับผมมาก
อ่าอ่าเข้าใจ
แต่ผมก็อยากเขียนเพลงไทย
อืม
อยากให้คนไทยเข้าใจผมด้วย
อืมอืม
เอาแบบซีเรียสเลยเนาะเอาแบบซีเรียสเลย
เออ
ผมคิดว่าตอนนี้ผมก็ยังยังไม่ค่อยพอใจในตัวเองเหมือนกัน
อ่า
รู้สึกว่าต้องขยันกว่านี้ ต้องนอนตรงเวลากว่านี้
อืม
ต้องห้ามหลงรักผู้หญิงง่ายอย่างนี้
แต่ว่า
ประมาณนี้
แต่ถ้ามีความรักหนึ่งครั้งแล้วก็จะมีเพลงใหม่
ถูกต้อง
แต่ก็ต้องทำร้ายตัวเองเนาะช่วงนี้ต้อง in love หน่อยจะได้แบบเขียนเพลงคมขึ้นนะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
toxic ป่ะ toxic ป่ะ ช่วงนี้ผมอยากจะแก้ตัวเองให้เป็นคนดีขึ้น
อืม
ใช่อยากจะเขียนเพลงให้เนื้อเพลงมันแบบน่ารักขึ้น เพราะว่าแถวนี้อันตราย Sexy Girl ก็ bad boy มา สองเพลงอะอยากเป็น lover boy หรือว่า sad boy บ้าง
มีโอกาสไหมคะ พอจะมีโอกาสไหม
แน่นอนว่าเพลงต่อไปเลย รอเลย
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยดีกว่าที่เขาแบบติดตามเราอะ
อยากจะฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามผมตั้งแต่ dayone ป่ะ เออเราก็มากันไกลแหละ เราก็จะลุยกันต่อไปครับ แล้วก็คนที่มาใหม่ก็ welcome
โอเค มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ก่อนจากกันอยากให้ Tobii เนี่ยฝากผลงานตัวเองหน่อย แล้วก็รวมไปถึงช่องทางการติดตามอื่นๆนะคะ เผื่อว่าแบบใครสนใจอยากไปเล่น challenge หรือแบบติดตาม Tobii เพิ่มเติมค่ะ
ได้ครับ อย่างแรกเลยอยากจะฝากเพลง Sexy Girl เลย Official Music Video ใน YouTube ผมเองครับ T O B I I แล้วก็มีในทุก streaming platform เลย ไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Music Tidal wherever you listen to เข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ ยังไม่จบ มี challenge มี challenge ใน TikTok ด้วยครับ แต่เพลง Sexy Girl จะเป็นแค่สำหรับสาวๆ Sexy Girl ผู้ชายจะไม่เต้น ผู้ชายมีหน้าที่แค่ดูรอบนั้น ใช่จะฝากให้สาวๆ Sexy Girl เข้าไปเต้นกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เพลงแถวนี้อันตรายก็ challenge ก็ยังไม่จบยังเข้าไปเต้นกันได้สองเพลงนี้ตอนนี้ครับใช่
ก่อนจะจากกันไป Tobii ลองท่อน Sexy Girl ท่อนฮุกให้พวกเราฟังให้แฟนๆฟัง
ได้ครับ
ทิ้งท้ายทิ้งท้าย
โอเค Let me show you how to love เธอก็รู้ฉันคิดอะไร ลองให้ฉันเป็นคนที่เขาไปทำให้เธอรู้สึกดี yeah Pretty lady sexy girl จะเป็นใครเธอไม่ใช่เธอ เพราะฉันชอบเวลาที่เธอนั้นกำลังมอง งานให้ฉันนั้นเข้าไปถอดให้เธอ
เออ
Make friends.
Yeah.